สวัสดีครับผม kruaek นะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ 1 มีนาคม วันนี้ 1 มีนาคมนะครับวันนี้เป็นหวยออกนะ แต่ไม่รู้ว่าเลขวันนี้จะตรงไหมมีหลายครั้งที่เลขที่ครูเอกรีวิวเวลาตรงกับวันหวยออกเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ มีดวงอ่ะเขาก็มักจะแบบวันนี้ตรงเลขนี้เลย จริงๆครูเอกอ่านเลข เบอร์โทรศัพท์นะครับไม่ได้พยากรณ์เลข หวยนะ <laughs> พูดกันตรงนี้ก่อนนะนี่คือการ ถอดรหัสเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนใครจะเอาไปตีความไงอันนี้แล้วแต่บุญของท่านนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะถูกหรือไม่ถูกนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเวลาเจอวันหวยออกทีไรครูเอกเป็นประเด็นทุกทีนะครับอ่ะวันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ ผมไปดูมาแล้วคนที่ขอเลขกลุ่มนี้เมื่อประมาณปีที่แล้ว เขาขอแบบอยากขอทั้งเบอร์ เมื่อวานนี้มันเป็นเลขกลุ่มอันนี้นะครับ เมื่อวานเป็นเลขกลุ่ม7824ใช่ไหมแล้ววันนี้ก็เป็น9287เบอร์เขาก็น่าจะเป็น928724อะไรเงี้ยนึกออกไหม ผมจะไม่ผิดนะ92872อะไรพวกเนี้ยมันเหมือนเลขกลับกันน่ะ ส่วนก็8782อย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็เหมือนว่าจะให้มันว่าเอ๊ะกลุ่มพวกนี้มันเป็นยังไง287824 92เบอร์เขาน่าจะเป็น 09287824น่าจะออกมาประมาณนี้ ก็เลยขอแบบว่ามันติดกันไง มีหลายท่านนะที่ทำทรงเนี้ย <laughs> นะครับ อันนี้ผมก็เลยอ๋อคนขอคนเดียวกันสงสัยอยากดูทั้งเบอร์อยากดูว่ามันข้างหน้าเป็นยังไงโอเควันนี้แต่กลุ่มเลขนี้ก็น่าสนใจนะก็เป็นที่เรียกว่าที่เขาเรียกว่าตระกูลมังกรเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันครับ ก็กลุ่ม 9287หวยตั้งชื่อว่ารากฐานที่สรรสร้างพอพูดถึงรากฐานแน่นอนผมก็พูดถึง4ตัวหลักอ่ะที่มาที่ไปก็มาอยู่3คู่นะ ก็จะมี 2992 2882 แล้วก็ 7887เรามาเจาะที่4ตัวท้ายกันดีกว่านะครับอ๋อลืมเลข3ตัวกลุ่มนี้สามารถกลับไปดูย้อนหลังที่ 928829 แล้วก็ 287782 ครับ โอเค ขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับ4ตัวท้ายลงท้ายเลข7เป็นอันดับ1นะ เป็นอันดับ1ที่คนไม่ค่อยชอบ7เพราะอะไรเพราะว่า ตัวตนของคนเลข7เนี่ย นะครับเขาเป็นคนค่อนข้างจะ เรียกว่าเป็น ธาตุไฟนะแล้วเป็นไฟใหญ่คือไฟความรุ่มร้อนความแบบจริงจังตั้งใจทำอะไรก็ต้องแบบต้องให้ได้ดั่งใจรายละเอียดเยอะมากคือถ้าไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยคือประมาณนั้นเลย นะครับเป็นคนที่ในบรรดาตัวเลขทุกตัวเลขนะเป็นคนที่คิดช้าที่สุด คำว่าคิดช้าไม่ใช่ช้าเพราะว่า คิดไม่ออกหรืออะไรนะคือเขาคิดละเอียดละเอียดกว่าเลข5อีกนะครับเป็นเลขที่คิดละเอียดที่สุด ตั้งแต่1ถึง9นะไม่เอา0นี่ตัดออก <laughs> นะครับเพราะ0มันเป็นทุกอย่างอยู่แล้ว นะ เป็นคนที่คิดละเอียดมากๆมองอะไรต้องลงลึกดำดิ่ง ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกคิดทวนนี่แหละ พอท้ายมันมีลักษณะแบบเนี้ย ตัวตนแบบเนี้ยเลยทำให้คนไม่ค่อยชอบมันเครียด ก็จริงอ่ะ <laughs> นะครับก็จริง นะครับเลขที่สามารถมาคู่กับเลข7ได้สำหรับมุมมองผมนะ มีอยู่เลข ที่มันไปดีผ่อนหน่อยก็คือเลข9ผมชอบ9เท่านั้น8เนี่ยมันหนักไปเลยอย่างเช่นในกลุ่มวันนี้ตำแหน่งก็จะหนักไปเลย พอตัวตนเป็นเลข7เนี่ยแล้วกลุ่มวันนี้ก็คือเลข8คุณลองคิดภาพดูนะคนที่7ท้ายอะ คิดละเอียดคิดยิบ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 เลยมันต้องอย่างนี้จริงจังทุกอย่างเลยค่อนข้างจะเครียดแต่ข้อดีคือมันรายละเอียดเยอะไงมันพลาดยากคนพวกเนี้ยแล้วมันยิ่งแบบ คือเสียรู้คนยากที่สุดอะด้วยเลข7เนี่ยเสียรู้คนยากที่สุดคือถ้าเสียรู้คือ ประมาณว่าคุณต้องเก่งมากๆอะ หรือเขาคนที่เป็นเลข7เพิ่งจะมาแบบ เหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นคือกำลังศึกษาเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วเขาท้าย7เขากำลังเรียบเรียงอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณก็อาศัยโอกาสที่คุณชำนาญแล้วไปต่อสู้กับเขาอะไรเงี้ย อาจจะพอชนะได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดพร้อมกันทำพร้อมกันเริ่มต้นพร้อมกันโอ้โหคุณสู้เลข7ยากคนเลข7มันลึกนะครับ คราวนี้คนเลข7เนี่ยแล้วมาเจอเลข8มันก็แนวคิดแบบเลข8นะก็คือเป็นคนที่คิดการใหญ่คิดกว้างคิดไกลพลิกแพลงแล้วเอาตัวรอดลองคิดดูว่าของมันครบอยู่แล้วแล้วมันพร้อมที่จะทำทุกอย่างอ่ะ คนเนี้ยคิดยังไงทำอย่างนั้น แล้วอาจจะทำใหญ่กว่าที่คิดด้วยซ้ำ คือคิดจะใหญ่นะมันก็ต้องแบบ ชอบความคงทนถาวรทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆจริงๆ7887เป็นคู่มิตรที่มีลักษณะของการพัฒนาที่ดู big project ที่สุดแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะพูดถึงพวกอสังหาพวก งานที่มันเป็นของใหญ่ๆนะครับประมาณนั้นคนที่87ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดการใหญ่แล้วก็คิดลงรายละเอียด detail เยอะมาก คือ ถ้าเขาอยากทำอะไรอยากได้อะไรมันต้องได้ไง เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอาแต่ใจแต่ว่าความเอาแต่ใจนั้นอ่ะมันมีลักษณะของการแบบละเอียดมันเยอะ มันทำให้ คือจริงๆถึงจะเอาแต่ใจก็ตามแต่ว่าเขายอมรับทุกด้านไง ความเอาแต่ใจบางทีของเขานะบางทีมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เขาจะเอายังไงสมมติว่าเราถามคน87คุณจะเอายังไงเขาจะบอกปุ๊บโอ้เยอะ บางทีความคิดของเราก็อยู่ในส่วนนั้นของเขาด้วยซ้ำเราก็อาจจะเห็นด้วยกับเขาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาคิดแบบครอบจักรวาลอ่ะ เพราะฉะนั้น บางทีมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบดาบสองคมอาจจะดีด้วยก็ได้ เราอาจจะชอบคือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนทำงานร่วมกับเราแล้วเขาอยู่ฝั่งเราถือว่าดีนะ เขาเป็นคนเก็บตกอะพวกไหนที่แบบทำอะไรพลาดมาเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูแลอยู่ข้างหลังเหมือนคนอยู่ข้างหลังอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูนะโหนี่น่ากลัวโหดนะครับต้องเอาให้ได้ทำให้ได้นะครับ ตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมา เป็นเลข2ถึงแม้ว่าพอมาเจอเลข2บางคนเนี่ยบอกว่ามัน drop มันสำหรับผมว่าเขาไม่ได้ drop หรอกเรื่องความคิดกล้าคิดแกร่งคิดไกลคิดหนักหนักแน่นรากฐานแน่นๆเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมแต่เขาจะเป็นคนไม่ค่อยรีบทำ คือคิดแล้วทำจะค่อยๆทำ เหมือน ผมไม่นึกภาพเวลาที่ คุณเห็นแม่บ้านก็ได้ แต่ผมไม่ได้บอกไปเรียกแม่บ้านนะแม่บ้านที่เขาทำความสะอาดแล้วสะอาดมากอะ นึกภาพออกไหมเขาต้องมีขั้นตอนในการทำนู่นนี่นั่นถูกไหม ต้องกวาดตรงนั้นก่อนเช็ดปัดคือวิธีการอะหรือ แฟนผมก็เอาให้ดูเรื่องของมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเขารับจ้าง ทำความสะอาดอะ แบบจัดบ้านให้ใหม่อะไรเงี้ยแล้วเขามีรายได้สูงเลยนะ นั่นแหละ ก็คือจากของอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ เนรมิตเนี่ย จากของรกๆให้กลายแต่เขาค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บรายละเอียดค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เนียบมาก287เนี่ยถ้าอยู่ฝั่งเรายินดีเลยแต่ถ้าอยู่ฝั่งศัตรูเลยโอ้ก็มีอาวุธหนักอ่ะเขาเรียกว่าทีมนั้นเขามีอาวุธหนักแต่คนที่มีอาวุธหนักแบบนี้ บางทีมก็อยู่แบบถ้าทำร่วมกับเขาอ่ะ แล้วเขาเป็นผู้นำอ่ะจะโอเคหน่อยแต่ถ้า เขาอ่ะเป็นลูกน้องอ่ะ อันนี้เราจะแบบเป็นผู้นำที่ต้องมี power มากกว่าเขาหน่อยนะครับถึงจะสั่งเขาได้ประมาณนั้นนะ แล้วทีเด็ดสุดกว่านั้นก็คือพื้นฐานการทำงานเข้ามาจากเลข9ไง ไอ้เขาเป็นเลข9ไง คราวเนี้ยเหมือนกับผมมองว่าเหมือนกับเป็นการที่เขาเปิดสัญชาตญาณของตัวเองว่าฉันอยากจะทำแบบนี้ฉันเก็บรายละเอียดแบบนี้ฉันจะค่อยๆทำแล้วพอถึงจังหวะที่เขาจะนำเสนอคนต่างๆเขาจะค่อยๆดึงสิ่งที่เขารายละเอียดเขาค่อยๆออกไป งานที่เขาเป็นมันก็เลยสามารถพลิกแพลงได้ทั้งๆที่ตัวเขาเป็นคนที่แน่นเรื่องทฤษฎีมากหรือว่าเรื่องแผนการมากนะ แต่พอเอาไปทำจริงๆอ่ะเขารู้ว่าจะดึงตรงไหน ผมว่ากลุ่มนี้มันเหมือนเลขคู่เลขไหนไกลๆรู้ไหมผมว่ามันเหมือน59หรือไม่ก็56อ่ะไกลๆประมาณนั้นคือรู้ว่าจะต้องไปหยิบจับอะไรแต่รายละเอียดมันลึกกว่าไง หยิบอันนั้นมาปุ๊บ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 เหมือนเป็นบรรณารักษ์อะว่าเฮ้ยจะหาเลขนี้แล้วจำได้ว่าเลขนี้มันอยู่ชั้นไหนชั้นวางอะไรซึ่งถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาแค่นักเรียนไปช่วยอาจารย์เงี้ยช่วยอาจารย์ห้องสมุดเงี้ยเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะต้องไปเปิดว่าไปเปิดคู่มือว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นสมมติเป็นกลุ่ม9287รู้เลย นี่อยู่ตรงนี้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 เขารู้รายละเอียดแล้วเขารู้ว่าจะต้องใช้ว่าหนังสือเล่มนี้มันจะต้องมาจากชั้นไหนอยู่แถบไหนคือเขาจะเหมือนย้อนวิธีการคิดนะเป็นหนังสือสังคมอยู่ ฝั่งสังคมอยู่นู่นนี่นั่นนะเขาจะว่าของเขาไปอยู่ชั้นนี้นะชั้นนี้นะคือเขาจะไล่อะไร คือเขาเป็นคนที่1ความจำดี2ความจำเยอะ <laughs> ไม่ใช่ดีความกว้างด้วยนะครับแล้วก็ ค่อยๆทำสิ่งที่ค่อยๆเป็นของตัวเองค่อยๆไปแล้วก็สามารถดึงความสามารถตัวเองตรงนี้จะไปใช้เมื่อไหร่ยังไงได้เก่ง คือไปพลิกแพลงตอนทำอ่ะแต่ตอนคิดในรายละเอียดนะแต่พอไปทำจริงๆพลิกแพลงได้ สุดยอดนะคนนี้ แต่กว่าจะเป็นคนคนนี้ได้นะถ้าคนนี้เริ่มใช้หรือคนที่เป็นแบบคนที่แบบไม่เป็นอะไรเลยแล้วคุณมาเริ่มใช้วันนี้ ผมว่าก็เหนื่อยหน่อยนะกว่าจะปรับตัวได้อะคุณจะรู้สึกทำไมฉันคิดเยอะขนาดนี้ทำไมฉันต้องแบบ จะต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้แล้วทำไมเวลาที่ฉันจะทำอะไรฉันจะต้องให้มันแบบดูดีตลอดเวลาหรือว่าจะต้องให้มันสำเร็จนะ มันจะเหนื่อย ถ้าคุณไม่ใช่คน active มาก่อน แต่ถ้าเราคนที่ active คนที่ ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนที่รายละเอียดเยอะๆกลุ่มนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลย นะครับเหนื่อยหน่อยครับแต่ดี <laughs> แต่ดีนะครับบั้นปลายคือโอเคเลยนะแต่แน่นอนมันก็เหนื่อยตลอดเลยโอเคนี่คือด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้านะครับ ผมมองว่าเขาแต่งตัวดีนะแล้วเขาเป็นคนที่ดูท่าทางเข้าถึงง่ายนะแต่ว่า เขาเป็นคนค่อนข้าง ทำตัวค่อนข้างจะเปิดเผย แบบเจอใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาคุยด้วยคุยได้ยากหน่อย เพราะเขาจริงจัง พูดคุยอะไรเนี่ยต้องแบบ เอ๊ะคุณพูดอะไรอะไรเงี้ยคือแบบถ้าไปพูดเล่นน่ะเขาเป็นคนไม่ชอบคนพูดเล่นไงบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนรู้สึกว่าพูดแต่ละคำของมันดูจริงจังตลอดอะ ถึงแม้ท่าทางภายนอกบุคลิกการแต่งตัวจะดูแบบโอเคเข้าถึงได้นะมีทั้ง92มีทั้ง28เนาะ ดูอบอุ่นดีแต่พอไปคุยจริง คือประมาณว่าถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะถ้าพูดกันเรื่องเล่นๆน่ะโอเคหมายถึงไปเที่ยวไปอะไรก็ได้แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่ทำงานร่วมกันหรือคนที่มีเลขนี้อยู่ด้านหน้านะเรามาทำงานร่วมกันมันจะรู้สึกแบบ พี่เขามาแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีความตึงๆหน่อยเพราะว่า7มันอยู่แถวเอกลักษณ์เขาเป็นคนที่แบบตึงๆหน่อยเวลาคุยเวลาอะไรดูติดจริงจังอะนะครับ ติดหมายถึงว่าคำพูดคำจาหรือวิธีการพูดมันดูหนักแน่นตลอดอ่ะ ผมว่ามันจริงๆมันก็เหมาะกับพวก ที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือพวก ทำอสังหาด้วยนะประมาณนี้ผู้ที่พูดคำไหนคำนั้นหนักแน่นอะไรพวกนี้หรือคนที่เป็นนักปราศัยอะไรเงี้ยโอเคแบบนี้ก็น่าจะตรงแนวนะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เรื่องเสริมนะเรื่องเสริมของเรื่องความรักแล้วกัน แน่นอนคนนี้ ท่าทางดูดีจริงแต่ตึง เขาชอบแบบออกคำสั่งเป็นเลขกลุ่มมังกรมาตระกูลมังกรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถึงจะดูแลบริวารเป็นอย่างดีแต่ก็ดูแลในลักษณะของนะครับในลักษณะของ การมีกฎมีระเบียบมีแบบแผน ว่าจะต้องงี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คบกันต้องงี้งี้เจ้ากี้เจ้าการหน่อยแต่ถ้าถามว่าถ้าเราอยู่ในระบบของเขาได้หรือว่าอยู่ในแนวคิดของเขาได้เขาสามารถควบคุม control เราได้ เราก็อยู่สบายครับเพราะเขาก็สายเปย์ เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันต้องยืดหยุ่นที่นู่นนี่นั่นอันนี้อยู่ด้วยกันยากแล้ว <laughs> นะครับความรักก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน หาเงินเก่งครับแล้วหาแบบถ้าล็อกเป้าไงต้องได้เท่านั้นน่ะเก่งเต็ม10ผมให้10เลยนะครับเต็ม10ผมให้10เลยแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากเพราะว่ามีเลข8แค่เลขเดียวแล้วก็2นะครับ แล้วมี9มี7เป็นคล้ายๆกับงานที่สร้างรายได้ส่วนใหญ่เป็นงานที่แบบจับต้องได้เป็น big project เป็นงานแบบพวก ชิ้นต่อชิ้นอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเกิดทำงานในองค์กรก็คือ ต้องการพัฒนาตัวเองให้อยู่ในระดับสูงๆอยู่เสมอทำให้รายได้หรือว่าเงินเดือนมันก็ขึ้นตามมันประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นไป อันนี้คือเรื่องการหาถือว่าเต็ม10ได้10นะแต่ถ้าบริหารจัดการเนี่ย ผมมองว่าก็เด่นระดับหนึ่งเลยนะ แต่มันจะมีเรื่องของ28ที่เป็นการลงทุนอยู่แล้วก็29ก็ไม่ได้โดดเด่นในการบริหารแต่ว่ามี78ที่อยู่แล้วมี7ท้ายด้วย นะครับทำให้ ผมชั่งใจว่าลักษณะการบริหารจัดการเขาจะคืออะไรที่เขาต้องการหรือมันใช่จริงๆเขาถึงจะใช้จริงๆมันก็อาจจะออกน้อยแต่ที่ถ้าได้ออกก็คงออกเยอะเหมือนกัน เหมือน ผมเคยยกตัวอย่างเคสแบบเนี้ยหลายๆครั้งว่าเหมือนเราอยากได้โทรศัพท์ที่มันราคาแพงแต่เราซื้อโทรศัพท์นั้นครั้งเดียวแล้วอยู่ประมาณ 4-5 ปีประมาณเงี้ย ซึ่งอาจจะเป็นพวกขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเป็น iPhone มันแพงใช่ไหมล่ะ iPhone ก็ละ 6-7 หมื่นเงี้ย แต่คุณลองคิดดูเขาใช้ 6-7 ปีอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมก็ตกปีละหมื่น ถ้าคิดมาสำหรับคนบางคนก็แบบซื้อรุ่นต่อรุ่นเลยอะไรแต่รุ่นสมัยเนี้ยถ้าเกิดว่าให้มันทันสมัยหน่อยหรือว่าทันระบบทันอะไรหน่อย ก็ต้องราคาประมาณหมื่นผมมองว่ามันแล้วแต่เขาเป็นคนที่ชอบแบบตู้พลีแล้วอยู่ยาวๆอ่ะประมาณนั้น นะครับเพราะนั้นแคมบริหารจัดการผมเต็ม10ผมให้สัก8แล้วกันภาพรวมผมให้9นะกลุ่มเนี้ยถือว่าโอเคเลยเพราะว่า7มันไปคุมอยู่ท้ายทำให้จะใช้จ่ายอะไรเนี่ย ถ้าไม่ถูกใจจริงๆก็ไม่ได้ใช้ นะครับ แต่แน่นอนมันเครียดมันคิดเยอะ <laughs> นะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาทั้งเลขที่มันต่อกันของคุณนะ <laughs> ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่าแนวทางประมาณไหน มันเข้ากับชีวิตของเราหรือเปล่าตอนนี้ถ้าไม่เข้าก็ลองปรับเปลี่ยนแนวอื่นได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ